ผู้ถือบัตรคนจนเฮ รัฐบาลต่ออายุ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จ่ายเงินเพิ่ม 500 บาท อีก 3 เดือนถึงมีนาคม 64 สำหรับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เตรียมรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเพิ่มเติม โดยเป็นการต่ออายุ ค่าซื้อสินค้าบริโภค อุปโภค ที่จำเป็นจำนวน 500 บาท อีก 3 เดือนถึงมีนาคม 64 นับเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เริ่มต้นปีใหม่ 2564 จะได้รับเงินสำหรับการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเพิ่มขึ้น 500 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนหรือจนถึงเดือนมีนาคม 64 สำหรับเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ทำเนียบรัฐบาลวันที่ 2 ธันวาคม 63 โดยการประชุมครั้งนี้ สปส.เห็นชอบขยายต่อจ่ายเงินเพิ่มเพื่อซื้อสินค้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 500 บาทอีก 3 เดือน ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 29 กันยายน 63 คณะรัฐมนตรีมีมติ เห็นชอบผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายการกู้ ในคราวประชุมครั้งที่ 21/2563 ตามที่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้เสนอ ซึ่งหนึ่งในโครงการที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลังคือ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นการช่วยเหลือวงเงินค่าใช้จ่าย ซื้อสินค้าบริโภคอุปโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม 63 เป็นวงเงินรวม 21,000 ล้านบาท ทั้งนี้เพื่อช่วยเยียวยาและลดภาระค่าใช้จ่ายแก่กลุ่มผู้ถือบัตรคนจน ครอบคลุมผู้ถือบัตรคนจนประมาณ 14 ล้านคน ในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด-19 ซึ่งทำให้กลุ่มผู้มีบัตรคนจนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติ มีรายได้ลดลงและไม่สามารถหารายได้จากแหล่งอื่นๆมาทดแทนได้ ซึ่งจะช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ให้ผู้มีบัตรคนจนสามารถดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานได้ และส่งผลต่อเนื่องในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ และกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ